สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉัน เฟรนช์ไฟรีณฐาชริยวัฒนกุลค่ะ คุณผู้ชมติดตามข่าวสารแล้วสามารถเข้ามาพูดคุยและทักทายกันได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ข่าวแรกในวันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศนะคะ รวมทั้งสมาชิกนายกอบจค่ะ นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตกล่าวว่าประชาชนสามารถติดตามผลการนับคะแนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ละจังหวัดได้โดยตรง ตั้งแต่เวลา หกโมงตรงนะคะ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานกกต ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช และแอปพลิเคชัน Smart Vote ภาพรวมณตอนนี้ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า หน่วยทั่วประเทศ เรียบร้อยดีค่ะ ไม่มีปัญหารายงานเรื่องของซื้อเสียงซึ่ง สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่เลือกตั้งทั้งนายกอบจ.และเลือกสมาชิกอบจ.ซึ่งได้รับบัตรเลือกตั้ง สอง ใบ แต่ละภูมิภาคจะได้รับบัตรเลือกตั้งที่มีสีแตกต่างกัน ส่วนอีก ยี่สิบเก้า จังหวัดจะเลือกเฉพาะสมาชิกอบจ.ก็จะได้รับบัตรเลือกตั้งเพียง หนึ่ง ใบเท่านั้นนายแสวงเปิดเผยว่าที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เกิดเหตุความเข้าใจผิด คือมีหญิงอายุ เจ็ดสิบสาม ปี นำบัตรใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วก็รูดซิปหนีบกระดาษลงคะแนน จนทำให้กระดาษเลือกตั้งชำรุด ผู้สูงอายุรายดังกล่าวก็ได้ฉีกบัตร เพราะคิดว่าจะสามารถขอบัตรลงคะแนนใบใหม่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็มีความผิดตามกฎหมาย ส่วนที่จังหวัดเชียงรายค่ะเกิดเหตุการณ์ฉีกบัตรเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดบ้านแม่คีหมู่ที่เจ็ดตำบลป่าซางอำเภอแม่จันชายอายุ ยี่สิบหก ปีก่อเหตุฉีกบัตรเลือกตั้งอ้างว่าบอกว่าไม่รู้จะเลือกใครจึงทำให้เป็นบัตรเสียด้วยการฉีกบัตรแต่ไม่ทราบมาก่อนว่ามีโทษตามกฎหมายอีกทั้งเขายังรู้สึกมึนเมาจากการดื่มเหล้าทำให้ขาดสติตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนหากมีเจตนาก็จะได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกันต่อไปนะคะสำหรับโทษสำหรับผู้ที่จงใจทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือว่าเสียหายระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดสิบปี ย้อนไปดูศีรษะเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้กันหน่อยค่ะนายเที่ยงมวยดีอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะคนนี้เขาเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์มวยเมืองพิมายค่ายมวยดีได้ขี่ม้าคู่ใจชื่อว่าเจ้าซันนี่อายุ เจ็ด ปีเป็นเพศเมียไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.นครราชสีมาที่หน่วยเลือกตั้งที่สามเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง เขตเทศบาลตำบลพิมายโดยบอกว่าปกติขี่ม้าคู่ใจวิ่งตามนักมวยเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ววันนี้จึงได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์กันมากๆทั้งยังเป็นการประหยัดน้ำมันแล้วก็ช่วยลดมลพิษทางอากาศด้วยนะคะ ส่วนเรื่องนี้เผือกร้อนจริงๆค่ะไม่จบสักทีนะคะเรื่องของการตัดไฟของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งล่าสุดทางมท.บอกว่าทำเองไม่ได้ต้องใช้ข้อมูลจากสมช.มาร่วมพิจารณา นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยประธานคณะกรรมการกฟผ.กล่าวถึงประเด็นการตัดไฟฟ้าฝั่งเมียนมาเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่ากระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานรักษาความมั่นคงภายในประเทศซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดนอกประเทศการจัดดำเนินการใดๆต้องรับข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงตามกฎหมายเพื่อประกอบการพิจารณาดำเนินการต่อไปเพราะว่าทางกฟผ.ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้จัดทำระบบจำหน่ายและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าตามที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านจึงต้องมีข้อมูลประกอบการพิจารณาที่รอบด้านขณะที่วันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ทางกฟผ.ได้เชิญ ยี่สิบห้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือเพื่อให้ได้ข้อมูลประกอบการพิจารณาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่จับตัวสองผู้ต้องหาชายหญิงชาวไต้หวันจับได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิขณะที่กำลังจะเดินทางไปที่เมืองปอยเปตประเทศกัมพูชาซึ่งทั้งคู่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติลักลอบเข้ามาเช่าห้องพักอยู่นะคะในอำเภอเมืองอุดรธานีทำเป็นสถานที่ติดตั้งซิมบ็อกซ์เครื่องกระจายสัญญาณโทรศัพท์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรวจสอบประวัติพบมีหมายจับคดีฉ้อโกงและฟอกเงินด้านรองผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรอุดรธานีเปิดเผยว่าอุปกรณ์ตัวนี้คาดว่าน่าจะนำเข้ามาจากต่างประเทศมูลค่าเครื่องละ หนึ่งแสน บาทหากติดตั้งสำเร็จจะสามารถโทรหลอกคนไทยได้วันละ หนึ่งแสนห้าพัน หมายเลขเลยทีเดียว คุณผู้ชมคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเป็นเดือนแห่งวันทหารผ่านศึกนะคะซึ่งทางมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกเริ่มจำหน่ายดอกป๊อปปี้รวมทั้งผลิตภัณฑ์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ค่ะ มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จัดจำหน่ายดอกป๊อปปี้และผลิตภัณฑ์ต่างๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์นี้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกที่มีอยู่ทั่วประเทศโดยมุ่งเน้นช่วยเหลือครอบครัวทหารชั้นผู้น้อยตลอดจนเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของเหล่าทหารที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขบนผืนแผ่นดินไทยนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะคะอย่างเช่นเสื้อ New T-shirt Collection Poppy Princess and Poppy ออกแบบโดยครูปานสมนึกคลังนอกนอกจากนี้ยังมีกระเป๋าแก้วน้ำและกระติกเก็บอุณหภูมิโดยรายได้มุ่งเน้นช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกค่ะนอกเหนือจากองค์การทหารผ่านศึกซึ่งเป็นหน่วยงานราชการที่ดูแลทหารผ่านศึกชั้นสัญญาบัตรต่างๆจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสงเคราะห์สนับสนุนสินค้าปีละครั้งโดยการสั่งซื้อดอกป๊อปปี้และผลิตภัณฑ์ผ่านทางมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีขึ้นตรงหน้าจอนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ค่ะ แอท ไซน์ Poppy Thailand หรือว่าโทรก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ สาม โดยผู้บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ คุณผู้ชมคะคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาเป็นคนพิการแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าคนเหล่านี้เขาไม่มีทางเลือกค่ะในส่วนของคนตาบอดนั้นซึ่งอยู่ในโลกมืดบางคนไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้เลยและในบางรายนั้นมองเห็นแค่เพียงเรือนรางเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองหลับตาสักสามนาทีแล้วลองเดินในบริเวณบ้านท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าการใช้ชีวิตในโลกมืดนั้นมีความยากลำบากเพียงใดโดยคนตาบอดนั้นใช้ไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันเมื่อท่านพบเห็นคนถือไม้เท้าขาวท่านสามารถที่จะทราบได้เลยนะคะว่าพวกเขาเหล่านี้คือคนตาบอดเพราะว่าไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกแต่คนตาบอดในไทยอีกจำนวนไม่น้อยค่ะที่กำลังขาดแคลนไม้เท้าจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตนเองก็ไม่สะดวกไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะนำพาคนตาบอดให้สามารถใช้ชีวิตอิสระออกสู่โลกกว้างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปประกอบอาชีพทำกับข้าว นวดแผนไทยขายลอตเตอรี่หรือแม้กระทั่งไปเรียนหนังสือเป็นต้นโดยในขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า สองแสน คน ด้านสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุดให้คนตาบอดทั่วประเทศสำหรับคุณผู้ชมที่ร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก และ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด ทางแอปพลิเคชัน add ไลน์ได้เลยนะคะ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือง่ายๆค่ะคุณผู้ชมมองที่หน้าจอแล้วสแกน คิว อาร์ Code ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้กับคนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เป็นภาระของสังคมและอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันเฉกเช่นบุคคลทั่วไปโดยไม้เท้าขาวอันละหกร้อยบาทหรือคุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาได้เนื่องจากในขณะนี้ทางสมาคมมีความขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมากค่ะและหากท่านเห็นคนตาบอดถือไม้เท้าขาวกำลังเดินข้ามถนนได้โปรดหยุดรถหรือชะลอความเร็วของรถเพื่อให้คนตาบอดเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ติดตามบันเทิงกับคุณน้ำชนทีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับน้ำชนทีในช่วง Mono Celebrity นะคะมาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจวันนี้กันค่ะข่าวแรกวันนี้ก็เริ่มกันที่เรื่องร้อนเลยนะคะที่ทำเอาผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยต้องรีบออกโรงปกป้องเด็กในสังกัดทันทีเลยนะคะหลังเจอดราม่าแรงเรื่องทอดทิ้งคุณพ่อค่ะ จู่ๆใหม่ดาวิกาก็เจอดราม่านะคะเมื่อถูกเพจหนึ่งออกมาเขียนอักษรย่อว่านางเอกดังมดวกไม่เลี้ยงดูพ่อที่กำลังป่วยงานนี้ชาวเน็ตก็เลยพุ่งเป้าไปที่เธอเลยค่ะด้านพี่เกล้าน้ำพราวผู้จัดการส่วนตัวของสาวใหม่ก็ขอไม่ทนอีกต่อไปนะคะออกมาปกป้องโดยได้โพสต์คลิปที่กำลังวิดีโอคอลกับอีกฝ่ายพร้อมกับข้อความประมาณว่าตนรู้จักกับครอบครัวใหม่มากว่า สิบเจ็ด ปีเห็นคุณแม่เป็นคนดูแลลูกคนเดียวมาโดยตลอดกับทางคุณพ่อเนี่ยได้ทิ้งไปตั้งแต่อายุ สิบ ขวบนะคะแต่พอมีชื่อเสียงใหม่ก็ดูแลคุณพ่อเป็นอย่างดีทั้งส่งเสียทั้งซื้อบ้านซื้อรถให้แล้วก็พาไปรักษาตัวแถมส่งเงินให้ทุกเดือนด้วยค่ะทั้งนี้ก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าที่ไม่ชอบใจเลยก็คือการเห็นน้องใหม่ร้องไห้ค่ะมันเหมือนลูกเราเนี่ยโดนรังแกเพราะว่าเรารักเขาเหมือนลูกหากจิตใจของคุณยังมีความเป็นคนมากพออย่าทำอย่างนี้กับคนที่คุณเรียกว่าลูกเลยค่ะ ส่วนคราวนี้ยาย่าอุรัสยาเขาได้สัญญากับแบมแบมไว้นะคะว่าถ้าเกิดคิวงานแต่งลงตัวเมื่อไหร่พร้อมส่งการ์ดเชิญไปถึงเกาหลีแน่นอนค่ะ เจอหน้าว่าที่เจ้าสาวอย่างยาย่าอุรัสยาทีไรก็เรียกว่าถูกถามถึงเรื่องความคืบหน้างานแต่งอยู่ตลอดเลยนะคะเพราะว่าจะสองปีแล้วที่ถูกณเดชน์คูกิมิยะขอแต่งงานไปค่ะซึ่งแฟนๆหลายคนก็อยากที่จะเห็นความยิ่งใหญ่ของงานแต่งของทั้งคู่แล้วนะคะรวมถึงหนุ่มแบมแบมกันพิมุกด้วยที่ก็ยังเอ่ยปากเลยว่าถ้ายาย่าพร้อมแต่งแล้วเนี่ยอย่าลืมส่งการ์ดเชิญมาให้ด้วยงานนี้ยาย่าก็บอกเลยนะคะว่าส่งการ์ดเชิญถึงเกาหลีแน่นอนส่วนแขกตอนนี้ที่ list เอาไว้เนี่ยก็ปาไปกว่าเจ็ดร้อยคนแล้วค่ะ
เอาจริงๆอะยังมันมันยังไม่ได้วันเลยนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าชวนแน่นอนส่งไปถึงเกาหลีแน่นอน อาจจะไม่ได้ไปทั้งตัวค่ะ จะจะส่งการ์ดไปแล้วกัน คุยเรื่อง guest list กันค่ะ แต่ว่าคิดว่าแบบงานกรุงเทพน่าจะแบบถือว่าเป็นการรวมญาติแล้วกันเนาะที่ตกลงกันก็คือเป็นห้องที่ต้องรับอย่างน้อยแบบเกิน เจ็ดร้อย คนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่าเชื่อว่าย่ามีทีมใหญ่พอที่จะช่วยกันดูว่าว่าครบไหมใช่ค่ะ
รับประกันความฮาแน่นอนนะคะคุณผู้ชมสำหรับรายการแท็กเพื่อนเที่ยวอาทิตย์นี้นะคะเพราะว่าสองพิธีกรหนุ่มเขาจะพานนท์อินทนนท์เนี่ยไปเที่ยวชมวัดโบราณแล้วก็ขึ้นเขาไปชมธรรมชาติกันค่ะ รายการแท็กเพื่อนเที่ยวอาทิตย์นี้ fulfill สุดๆนะคะเพราะว่าสองพิธีกรปั้นจันแล้วก็เฟยจะควงแขนแขกสุดพิเศษอย่างนนท์อินทนนท์ไปเที่ยววัดเลขธรรมกิจจังหวัดนครนายกนะคะที่ก็จะพาไปลอดประตูแห่งกาลเวลาโบสถ์ปกโพนะคะประตูสู่ความโชคดีเสริมมงคลชีวิตพร้อมขึ้นเขาชมธรรมชาติกับเขาหัวหมวกค่ะงานนี้บอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะฮาหรือว่าสงสารดีเพราะว่านนท์เนี่ยถูกสองหนุ่มคอยหยอกตลอดคลิปเลยค่ะแต่เจ้าตัวเนี่ยจะมีหมัดเด็ดอะไรไว้แก้เผ็ดยังไงติดตามกันได้นะคะกับแท็กเพื่อนเที่ยววันอาทิตย์นี้เวลาเที่ยงครึ่งทางช่อง MONO29 ค่ะ
เฮ้ย เธอมันเหมือนละครเวทีเกินอ่ะ เฮ้ยเหลือเป็นช่างช่าง
ไม่เดี๋ยวเขาบอกช้างว่ามันเหมือนมีงานอะ
อุ้ย อุ้ย เล่นอีกแล้ว
ไม่ได้เล่น
อุ้ย แต่อย่าไปล้อเขา
ไม่เคยล้ออะไรเลย
นนท์
เออล้ออะ เอาซะไป ให้มันจบไปซะ ตอนที่เราลงเดินลงเมื่อกี้มันรู้สึกว่าแบบเราได้โฟกัสตัวเองจริงๆอะสมองเราไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นว่าเฮ้ยเหนื่อยจังเลย พากูมาที่นี่กูไม่ได้อยากมาเลย ไม่ได้คิดเลยสาบานได้ ไม่คิด คิดแต่ก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น
ลงจอให้ชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ไทยอย่างชะตาชาตะนะคะคุณผู้ชมที่บอกเลยว่ามันที่สุดแต่กว่าผลงานจะออกมาได้เนี่ยก็ทำเอาผู้กำกับอย่างพี่หนุ่มอรรถพรเนี่ยเขาต้องทุ่มตัวเลยทีเดียวค่ะ เปิดศึกมหาเวทไปแล้วกับซีรีส์ชะตาชาตะที่ลงจอไปเพียงสองตอนแรกก็เรียกว่าได้ใจแฟนๆสุดๆค่ะกับความเข้มข้นของเรื่องราวเหนือธรรมชาติของกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษต้องทำภารกิจเพื่อล้มล้างมารร้ายซึ่งบอกเลยว่าการถ่ายทำก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะจัดเต็มไปด้วยความสมจริงและ ซี จี สุดล้ำซึ่งงานหนักเลยตกไปที่ผู้กำกับมากฝีมืออย่างหนุ่มอรรถพรที่ต้องทุ่มสุดตัวเก็บรายละเอียดทุกฉากเพราะด้วยความที่เป็นซีรีส์ที่มีความเป็นแฟนตาซีเลยต้องพิถีพิถันในการถ่ายทำเพื่อให้ผลงานออกมาดีค่ะ
ชะตาชาตาเป็นงานแอคชั่นแฟนตาซี ดราม่าโรแมนติก แอบวายนิด ๆ ทีมเราทำการบ้านบนบนโต๊ะมาเยอะมากนะครับ ฉะนั้นแต่ละฉากก็ก็ค่อนข้างจะละเอียดในการทำงานเพื่อความสมบูรณ์ของภาพทุกภาพนะครับที่มันจะเกิดขึ้นคือฉากที่มันเราต้องการจะเห็นรถชนกระเด็นลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องการเทคนิคอะไรพิเศษพิเศษหลาย ๆ อย่าง รวมถึงภาพที่เป็นเป็นแฟนตาซี เป็นการต่อสู้ในอีก verse หนึ่งมิติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มี เราก็พยายามจะทำทุก ๆ ภาพไปให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เท่าที่ความสามารถของพวกเราจะทำได้เราก็เชื่อว่าท่านผู้ชมจะถูกใจกับสิ่งนี้ครับ
เหตุผลการฆ่าเป็นเรื่องของความเชื่อเลยถูกไล่ล่าฆ่าจะมีตำรวจคนไหนเชื่อ
คุณเป็นตำรวจ คุณยังเชื่อเลย
ชะตาชาตะ ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
คุณผู้ชมคะมาต้อนรับเดือนแห่งความรักกับ Monomax กันนะคะ กับซีรีส์รักหวานๆสุดฟินนะคะ ให้คุณได้ดูกันแบบไม่มีจำกัดเลยนะคะ non stop เลยดูกันแบบ Full เอช ดี ไม่มีโฆษณาคั่นราคาเนี่ยเรียกว่าคุ้มที่สุดนะคะ ไปชมกันค่ะ
วาเลนไทน์นี้เติมเต็มทุกอารมณ์รักกับโมโนแม็กซ์หวานละมุน ซึ้งกินใจในทะเยรี รักนี้มีไว้เพื่อเธอ ฟินจิกหมอนกับรักทะลุมิติในเสกรักทะลุมิติ รักลุ้นจนหยุดหายใจในรักบทใหม่ของยายซินเดอเรลล่า หลากรสรักครบทุกอารมณ์ให้คุณสัมผัสแล้วที่โมโนแม็กซ์
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Mono Celebrity ที่วันนี้นำนำมาฝากค่ะคุณเพชรไฟ
ขอบคุณค่ะคุณน้ำ
ค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมดาวน์โหลด Monomax กันด้วยนะคะหนังดีซีรีส์ดังมีเพียบเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญพากย์ไทยนะคะ วันนี้หมดรายการของโมโนข่าวค่ำแล้วนะคะ ทีมข่าวและทีมงานรวมทั้งเราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ